สคริปต์รีวิว Renault Grand Koleos 1,500 คำ ภาษาอังกฤษ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรีวิวรถ SUV ขนาดใหญ่จากค่ายฝรั่งเศสที่ผสมผสานความหรูหราความสบายและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวรถที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ครอบครัวและผู้ที่ชอบการเดินทางระยะไกลในแบบพรีเมียม นั่นก็คือ Renault Grand Koleos หลายคนอาจสงสัยว่า Grand Koleos แตกต่างจากกลุ่ม Koleos ปกติอย่างไร มันคุ้มค่ากับราคาที่ต้องจ่ายหรือไม่ และสามารถสู้กับคู่แข่งในตลาด SUV ใหญ่ๆ อย่าง Toyota Fortuner Hyundai Santa Fe Nissan X-Trail หรือแม้แต่ Honda CR-V ได้จริงไหม วันนี้เราจะมาหาคำตอบแบบละเอียด ขีดขีดขีด ภาพรวมของ Renault Grand Koleos Renault Koleos เปิดตัวครั้งแรกในปี 2008 และในเวอร์ชัน Grand Koleos ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ที่อยากได้ SUV ขนาดใหญ่กว่าเดิมโดยเน้นพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวาง ความสบายและความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ตัวรถสร้างบนแพลตฟอร์ม CMF ร่วมกับ Nissan X-Trail แต่ได้รับการปรับแต่งให้หรูหราและพรีเมียมมากขึ้นตามสไตล์ Renault ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอกหรูหราสง่างาม Renault Grand Koleos มาพร้อมการออกแบบที่บ่งบอกถึงความภูมิฐานและทันสมัย ด้านหน้า กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Renault แบบ diamond อันเป็นเอกลักษณ์ไฟหน้า LED Pure Vision Design รูปตัว C ที่เป็นเอกลักษณ์ ด้านข้าง ตัวถังยาวกว่ารุ่นปกติเส้นสายโค้งมนล้ออัลลอยให้เลือกตั้งแต่ 18-20 นิ้ว ด้านท้าย ไฟท้าย LED แบบลากยาวเสริมความกว้างขวางและความหรูหรา กันชนหลังบึกบึนและฝาท้ายไฟฟ้า มิติรถ ความยาวมากกว่า 4.7 เมตร ความสูงเกือบ 1.7 เมตร ให้ความรู้สึกใหญ่โตและมั่นคงบนถนน โดยรวมแล้ว Grand Koleos ถูกออกแบบมาเพื่อแข่งกับ SUV ขนาดใหญ่สายพรีเมียมโดยตรง ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายในพื้นที่หรูและกว้าง เมื่อเปิดประตูเข้าไปใน Grand Koleos คุณจะสัมผัสได้ถึงความเป็นเลานอกเคลื่อนที่ คอนโซลกลาง หน้าจอ Infotainment แบบแนวตั้ง R-Link 2 ขนาด 8.7 นิ้วใช้งานง่ายเหมือนแท็บเล็ต พวงมาลัยและคลัสเตอร์ จอแสดงผลดิจิทัล 7 นิ้วพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง วัสดุ ใช้หนังแท้ soft touch การตกแต่งด้วยไม้และโครเมียม พื้นที่โดยสาร จุดเด่นของ Grand Koleos คือเบาะหลังที่กว้างและปรับเอนได้ พร้อมพื้นที่วางขาเหลือเฟือ เบาะนั่ง เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าอุ่นและระบายอากาศมีระบบนวดสำหรับผู้ขับในรุ่นท็อป หลังคาพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ครอบคลุมแทบทั้งหลังคา ความจุเก็บสัมภาระ 538 ลิตร และเมื่อพับเบาะหลังสามารถขยายได้กว่า 1,700 ลิตร นี่คือ SUV ที่ทั้งหรูหราและเหมาะกับครอบครัวใหญ่ ขีดขีดขีด เครื่องยนต์และสมรรถนะ Renault Grand Koleos มาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือกหลายแบบ แล้วแต่ตลาด 1. 2.5 L Petrol 4 ไซลินเดอร์ กำลัง 170 แรงม้า แรงบิด 233 นิวตันเมตร เกียร์ CVT Xtronic เหมาะกับการใช้งานทั่วไปและขับในเมือง 2. 2.0 L ดีเซล DC Turbo กำลัง 177 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร เกียร์ CVT 7 สปีดออโตเมติก เหมาะสำหรับผู้ที่เน้นความประหยัดและทริประยะไกล 3. ระบบขับเคลื่อน มีทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหน้า FWD และขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ระบบ AWD มีโหมดเลือก 2WD Auto Lock เพื่อให้เหมาะกับทุกสภาพถนน สมรรถนะ อัตราเร่ง0ถึง100 กิโลเมตร ชั่วโมง ในเครื่องหมายตัวหนอน 9.5 วินาที รุ่นดีเซล ความเร็วสูงสุดเครื่องหมายตัวหนอน 200 กิโลเมตร ชั่วโมง อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย 14-17 กิโลเมตร ลิตร ดีเซล และ 10-12 กิโลเมตร ลิตร เบนซิน ขีดขีดขีด เทคโนโลยีและฟีเจอร์ Grand Koleos อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีเพื่อตอบโจทย์ผู้ขับและครอบครัว ระบบ Infotainment R-Link 2 พร้อมจอ 8.7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay and Android Auto ระบบนำทาง GPS แบบเรียลไทม์ ระบบเครื่องเสียง Bose Premium 12 ลำโพง ระบบควบคุมอากาศอัตโนมัติ Dual Zone ระบบกรองอากาศคุณภาพสูง เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อม memory Keyless Entry บวก Push Start ฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Hand Free ขีดขีดขีด ความปลอดภัย Renault Grand Koleos ได้รับการออกแบบมาโดยเน้นความปลอดภัยสูง